แม้พัฒนาการด้านการสื่อสารการทำกิจกรรม พัฒนาการดีแล้ว แต่ก็ยังก้าวร้าวอยู่ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเด็กพิเศษกลุ่มออทิสติกสมาธิสั้น พัฒนาการช้า ที่ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการกระตุ้นจนดีแล้วทางด้านสื่อสารการทำกิจกรรม ไปโรงเรียนร่วมกับเพื่อนได้ แต่ยังพบว่าควบคุมอารมณ์ก้าวร้าวได้ยากเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ไม่พอใจ เหตุการณ์ที่ไม่พอใจจะยกตัวอย่างเช่น ถูกขัดใจ ถูกแย่งของเล่น ของเล่นหาย ของหาย ของที่ชอบหาย กิจกรรมถูกหยุดกลางคันที่ชอบมากๆ แล้วจะต้องหยุดหรือกลับบ้าน ถูกเพื่อนบูลลี่ เพื่อนล้อเลียน หรือแม้แต่กระทั่ง เพื่อนพูดแค่หยอกล้อ แต่เข้าใจผิดว่าเพื่อนพูดจริงจัง ล้อเลียนตัวเองทำให้เกิดอาการโกรธขึ้นมา ทำไมถึงยังเกิดขึ้นอยู่ เพราะหนึ่งสมองส่วนการยับยั้งยังไม่แข็งแรง เด็กเข้าใจว่า ไม่ตี ไม่ตะโกน มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก ไม่ดีนะ แต่พอถึงอารมณ์ พอถึงสถานการณ์นั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ก็ยังแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมขึ้นมาอยู่ สอง อารมณ์มาไวกว่าเหตุผล คือ เมื่อโกรธเสียใจ จะล้นออกมาจะแสดงออกมาทันที ซึ่งการนึกคิดการรับรู้จะตามมาทีหลัง สาม การเรียนรู้การจัดการอารมณ์ใช้เวลานาน แม้ว่าพัฒนาด้านภาษาสังคม การทำกิจกรรมต่างๆ ด้านสติปัญญาจะดีขึ้นแล้ว แต่ด้านการควบคุมอารมณ์การจัดการอารมณ์จะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเด็กกลุ่มนี้ค่ะ แล้ววิธีแก้ไขเราจะทำยังไง มาดูวิธีแก้ไขกันนะคะ อ่า ให้เด็กเนี่ยใช้คำสั้นๆ แทนการตีหรือการทำร้ายผู้อื่น เช่น สอนให้พูดว่าโกรธนะ หยุดไม่เอาแล้ว พอ เพื่อให้เขาพยายามใช้การพูดแทนพฤติกรรมที่แสดงออกนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งแบบการหยุดควบคุมการหายใจตัวเอง เช่นหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ อ่านับก่อนที่เราชอบทำกันบ่อยๆค่ะ แล้วก็สามการเล่นบทบาทสมมุติค่ะ อ่าเล่นบทบาทสมมุติยังไงก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่าถ้าถูกแย่งของเล่นแล้วเราจะไม่โกรธทันทีเราควรจะไปพูดขอของคืนดีๆอ่าหรืออาจจะบอกครูประจำชั้นว่าเพื่อนแย่งของไปแทนการที่จะลงมือทันทีค่ะ เช่นสามใช้การหยุดด้วยการกติกาอ่าเราอาจจะไม่หยุดทันทีถ้าน้องชอบของเล่นมากๆอยู่ หรือกำลังเล่นสนุกอยู่ ควรแจ้งบอกเวลาก่อน ห้าถึงสิบ นาทีก่อนจะหมดเวลาเพื่อให้เขาเตรียมใจเตรียมตัวนะคะ แล้วก็การเสริมแรงทางบวกค่ะ ข้อสุดท้ายเลย เสริมแรงทางบวกว่าถ้าน้องสามารถใช้คำพูดที่ชัดเจน ให้พูดว่าเก่งมากครับ หนูเริ่มพูด บอกความต้องการบอกความรู้สึกตัวเองได้แล้ว ไม่ใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ้านครูภู่ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย